สวัสดีครับพี่น้องครับที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้าย มาลัยพรครับผม มื้อนี้นะครับผมอยู่อ่าทางเขาเขื่อนภูมิพลนะครับก่อนขากลับ ก็เลยมาแวะตลาดนะครับชื่อว่าตลาดจอแจนะครับ ทางเข้าเขื่อนภูมิพลนะครับ บ้านวังวังหมัน นะครับ บ้านวังหมันตำบลวังหมันอำเภอสามเงาจังหวัดตากนะครับ เอ่อมาแวะตลาด ตลาดอ่าของพื้นบ้านเพื่อนครับ มาเบิ่งครับว่ามีหยังแหน่ครับ อ่ามื้อนี้ขากลับกรุงเทพนะครับ มีหยังสิได้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง ตลาดเล็กๆนะครับ
ใช่ เราจะได้
มีอะไรบ้าง อะไรเพื่อน
ไม้ด่าง
โอ้ไม้ด่าง
เขามาซื้อกล้วยกันแต่ว่าเราไปซื้อไม้ด่าง
ซื้อไม้ด่างเขาเรียกอะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นกวนอิม
เหรอ โอ้โห ไม้ด่างสวยๆนะครับ
อันนี้บอลเสือพานเห็นไหม
อ๋อ
อันนี้ถุงเงินถุงทอง
ถุงเงินถุงทอง เออนี่เห็นอยู่นี่ เห็นเรื่อยอยู่ อ๋อ อันที่เราไปเห็นในป่าไหม ไม่ใช่
เอางาดำใช่ไหม
เชียดเอาอะไรครับ กล้วย พญาศาสตร์ กินน้ำทั้ง โอ้ขายไม่ดังพี่น้อง
เจ้าของร้านไม่อยู่
เหรอ
ไปเข้า ไปบ้านนะบ้านอยู่ตรงนี้เองค่ะ
โอ
พ่อไป้ เช่าลูก อ๋อเหรอคะ
นี่ครับ
อ๋อ
ฟ้าทลายโจร แต่ไม้ป่าทั่วไปนะครับ พันธุ์หน่อไม้
อันนี้อันนี้หน่อกล้วยอะไร
ไผ่กิมซุง
อันนี้
ไผ่สวก ไผ่ลวก ไผ่กิมซุง ไผ่ลวก ดีปลี
กระถางอะไรคะนี่
อันนั้นมันหกสิบไงน่ะ
อืมอันนี้เขาเรียกอะไรคะ
เดี๋ยว
สาวน้อยปะแป้ง
บอล สาวน้อยปะแป้ง
โอ้นี่ไงแป้งเขาปะ
อืม สาวน้อยปะแป้ง
อ่าปะแป้ง
อันนี้ติดแก้วอันนี้ช้างเผือก
อืม
จ้ะ อ๋อกวนอิมต้นละแปดสิบ
ได้ละ ก็ เอาเอา เป็นแฟน
อันนี้ผักข้าง
แฟนสายกล้วยด่าง อันนี้นกคุ้มบ่เนี่ย แน่นอน
อะไรอะไรจ๊ะ
ใช่ไหม
อะไรก็เรียกอะไรเนาะ
ที่
ลูกเลยมันก็บอกลืม
เออนกตะคุ่ม
คือวิสัน
เอ่อ
รวยไม่เลิก
โอ้หลายๆไปพี่น้องพาพี่น้องเขาเบิ่งคร่าวๆนะครับทางเขาเขื่อนภูมิพลนะครับ ชื่อว่าตลาดอะไรนะ
ตลาดนั่นก็
จ้อแจ้อะไรจ้ออะไร
จักแล้ว
เขียนป้ายยุ่งหัน
ตต
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านป้าย โอ้นั่นเนี่ยตลาดจอแจ้ จอแจ้ ผักพื้นบ้านทั่วไปนะครับ แซ่บด้วยกล้วยนี่
เดี๋ยวเอาไปให้อ้ายถุงนึง
เออกินน้ำทาง โอ้ยมีหวาน อะไรครับ ฮะ
เฮ็ด
เฮ็ด
เฮ็ดที่ใส่หนังเนี่ย
เฮ้ย
นั่น แม่นบ่นั่น ที่ที่ออกข้างออกนี่ เฮ็ดอีหลีเลย
เฮ็ดตีนแฮด
เห็ดอะไรไม่รู้อะค่ะ
มันมาออก
โอ้
จ้าเขาขึ้นเองค่ะ
มันขึ้นเอง
มาเท่ากันเฮ็ดตีนแฮด เบิ่งพี่น้อง เฮ็ดแท้เด้เนี่ย เฮ็ดตีนแฮด
อ้าวไม่ใช่โมเดิร์นใช่ไหม
กินได้กินได้ เฮ็ดตีนแฮด
เน็ตโมเดิร์น
น่าเบิ่งเฮ็ดตีนแฮดมันบ่ เฮ็ดตีนแฮดมันบ่ บ้านเขาเอิ้นน่ะ
แล้วคนนี้เชื่อโอ้
ดอกไม่ใหญ่อ่ะขึ้นเองนะนี่
ถ้าเป็นครัวถึงชอบเอง
โชคลาภ จะถูกหวย
เออขอให้ถูก
สาธุเนาะ
อ่าจะสาธุด้วยจ้ะ
เป็นไงคะ
ล็อกที่เท่าไหร่เนี่ย
ช่วงนี้ก็เงียบเงียบเงาเงาหน่อยใช่ไหมครับ
จ้าเงียบเหงา
โอ
อะไรจ๊ะลูกคุณดูการ์ตูน
้ อันนี้มะละกอ
จ้า
พันธุ์พื้นบ้าน
อันนี้จะเป็นเลดเลดี้
โอ้ Red Lady
สิบบาทจ้า
โอ้
นี่การแพรชุดละสิบบาท
Red Lady อะโวคาโด
จ้า
อืม เชิญครับเชิญครับ
จ้ะได้เลยค่ะเลือกเลยสิบบาทสิบบาท
พี่น้อง โอ้ยท่อนเห็ดขึ้นไหม ดอกมันใหญ่หนึ่ง เพื่อนเอาเสียมันน่ะ เอาพอเตะแปะอยู่ เห็ดดินแฮด
โลห้าสิบจ้า สิบบาทก็มีจ้ะ
บอก
อ้าวบักสมอลูกสมอไทยนะฮะ
แต่มันสีดำนะ โลละร้อย
ฮะ
เอาแต่ หาแต่ไปออมไหม
เอาก็เอาอันนี้กันนี่
แซ่บปลาไหลบ่
อยากอยากอยากไปเห็นหมองนั้นน้ำ
อ๋อเดี๋ยวโอเค
ได้สิไปถ่ายน้ำโอ้สุด
ได้แล้วแต่พอหิมะ
เพิ่นจัดเพิ่นจัดเป็นชุดเป็นชุดอยู่
ยอดสุดเลย อ่า เดี๋ยวไปพุ่นก็ได้
เดี๋ยว
ไปขอถ่ายน้ำ ว่าท่านได้แวะเทีย
พอหิมะของพูดหลายบอกมูเจ้าไปซื้อมันเลย
อ่า
ไม่ใช่ตลาด
นี่อย่างเนี้ยผักผักพื้นบ้าน ก็สิประมาณนี้ครับทั่วไป
บ่มีแล้ว เราไม่ออกไปมาไอ้นี่แหละ
ส่วนมากก็จะเป็นกล้วย
แม่ได้เฮ็ดจะถูกเหรอ
นะครับ ผักทั่วไปนะครับทีนี้เราก็จะเดินทางไปเรื่อยๆครับขากลับเดี๋ยวสิแวะ
ไอ้สีเหรอ
อ่ามันเป็นตลาด ต่อไปมันเป็นตลาดยังก่อนละ
ครับ คุณน้ำพันไป
ตล ตลาดยังก่อน
ตลาดจอแจบ่
บ่ต่อไปครับ
อ๋อตลาดมูเซอร์
มูเซอร์
ครับโอ้มูเซอร์
นะครับ ก่อนกลับเราสิไปแวะตลาดมูเซอร์นะครับ
โอ้ครับงามกว่า
อ่า มีเท่าไหร่ล่ะโอ้ถุงเท่าไหร่เนี่ย
พรุ่งนี้
โอ้พี่ไม่มากๆเลย
เขาซื้อไปให้เรา
ซื้อๆอยู่ไอ้ซื้ออยู่ผมหลังจากเข้ามาจากตลาด เมื่อกี้นะครับทางเขาเขื่อนภูมิพล วันนี้อาจารย์วิเชษก็สิพากลับนะครับเพิ่นว่าสิพาไปแวะตลาดมูเซอร์นะครับ ข้างทาง ว่าอยากได้บัวหิมะนะครับ ฤดูปีหนึ่งมีเที่ยเดียวนะครับเป็นฤดูเนาะ อ่าก็สิคือหัวมันเทศนี่ตัวหัวมันสำปะหลังนี่ตัวหนึ่งปีก็เป็นรอบหนึ่งเป็นรอบ อ่าครับ ไปพี่น้องเฮา ซื้อบัวหิมะครับออกข้างทางครับ กลับบ้านโดยพี่ปันทำตรงนะครับ แล้วก็ยายสอนสลบแล้วครับ
ตามระเบียบรัฐ
ตามระเบียบรัฐ อ่า ครับพี่น้อง พ่อร้านขายเห็ดข้างทางครับ <laughs> เบิ่งอีกครับผมหาถึงเห็ดงามมือนี่นะครับ ครับเอาเอาเดี๋ยวเบิ่งเบิ่ง
มา มามามา
เห็ดไทย
ขายยังไงเหตุจะเข้ากรุงเทพแล้วจ้า แบบไหน
เห็ดตูมนั่นจานละร้อยจ้ะถ้าเห็ดมันปูนั่นสามจานร้อย
เมื่อวานนี้ยังได้ นี่มันปู
ไปไหมล่ะ
นะเมื่อวานนี้ เจ้าเดิม
งามโต
เจ้าเดิมเมื่อวานนี้เดี๋ยว
มาเมื่อวานนี่
เอ่อ
เขาขายห้าสิบบาท
อันนี้คืออะไรครับ
ลักษณะก็มี
อันนี้เห็ดไข่เหลืองนึ่งแล้วอันนี้ร้อยห้าสิบบาทครึ่งโล
เหรอ
โอ้
เห็ดละโงกใช่
เมื่อวานนี้ทำไมซื้อได้ห้าสิบบาทอยู่
นี่นะ
ฮะ
เมื่อวานซื้อห้าสิบบาท
ก็ห้าสิบบาทไงคะ
อันนี้จานละห้าสิบบาท
ใช่อันนี้สามจานร้อย
จานห้าสิบ
ห้า
พี่ว่า
บักเขือ
สิบบาท
อะไร
บักเขือจานละยี่
พี่ว่าพี่ว่าอะไรร้อยห้าสิบเหรอได้ยิน
ได้ยินว่าอะไรนะ
อันนี้สามจานร้อยอันนี้ห้าสิบบาท
จานเท่าไหร่
ห้าสิบบาทเนี่ยเหลือตุ่มเหลือแค่นี้แหละ
เอ่อ
อันนี้เห็ดละโงกนึ่งแล้วนี่ก็ไม่ถึงก็ไปล้างผัดได้เลย นึ่งชิมแล้วเรียบร้อย
หนึ่งแล้วใช่ไหม
ฮะ
หนึ่งแล้ว
ใช่นึ่งเรียบร้อย
ครับ
ร้อยห้าสิบครึ่งโล
ถุงถุงละร้อยห้าสิบ
ใช่ครึ่งโลถุงละครึ่งโล
ออกไหมดอกบานบานขายยังไงนะ
หกบานสามจานร้อย
โอ้มันจะไปถึงบ้านเราไหมกรุงเทพดีกว่ามันเออแบบตุ้มดีกว่า
มันเอาแบบตูมนั่นไป <laughs> เย็นเน่า
เออดอกตุ้มไหม
เอาไหมใครจะเอา
ก็เอาแล้วแล้วผมพอแล้ว
อันนี้สามจานร้อยผัดพริกสด
แต่อันนี้เขาต้องเอาไปนึ่งอีกวะน่ะ
อันนี้สิบบาท
อันนี้ถ้าไปห้ากับ
เอาไปต้มบ่
เอาไปทอดบ้านก็เป็นหนึ่งเขาจะไปปิ้งก็นั่งปิ้งก็ได้บัดที่เนี่ย
ไปไป ปิ้งก็ได้
แต่ดอกเล็กๆนะแกงอร่อย
เขาอาจจะทุงเราวะอยู่หัน
ฮะแต่เขานี่ เจ้าเจ้าเอาไปเมื่อวาน
ว่านนี่
สามจานดอกงามๆเนี่ยเอาดอกเอา
จะได้ที่สด เนี่ยหาแต่จานงาม
อ๋อนี่อันนี้นึ่งแล้วโลหนึ่ง
เออเอาอยู่เอา ได้จอดแล้ว
เนี่ยจะ
ใช่ไหมเนี่ย
เนาะ
นี่นี่นี่
โลหนึ่งตอนดิบๆใช่ไหม
ครึ่งโลค่ะค่ะถาดละ
เอาซื้อเห็ดกันเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้หน่อยพอ
ครึ่งโลถุงละครึ่งโล
น่าจะ
อ๋อเพิ่งโลตอนที่มันยังไม่สุกใช่ไหม
จานละห้าสิบบ่
ไม่
ตอนยัง
หนู
เรียก
ไม่นึ่ง
ช่างแล้ว
เอาเลยมันจะได้สวย
ตอนนึ่งแล้วเหรอ
ช่างแล้วก็ใส่เออช่างแล้วก็
อันไหนงามนะ
ฮะนี่
ใส่เนี่ยครึ่งโลถุงละครึ่งโล
เห็นเนาะ
อันนี้พอดีอันนี้ก็จะพอดีคือกันไง
เอา เอา
ห้าสิบ
ไม่ทันบาทไม่หงดอกไม่ทัน
เอาสองร้อยเอา มาแล้วซื้อรถ นี่อ่ะ
อ่านั่นละ
สี่จาน
นี่
สี่จานพี่มาสี่จาน
ซื้อมากี่คน ต้องการละร้อยแล้วก็สามจานร้อย
ซื้อไปอีก
ไปผัดพริกสดอะอร่อยเนี่ยพริกขี้หนูเนี่ย
ฮะ
อืมนานๆทีมาทำ
อ่าที่บ้านมีอยู่
อืม
มันได้มาแล้วเนาะมันไกล กว่าจะได้มาเนาะ
อ่า
อ่านี่ค่ะ
หมดแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยที่สวยๆอ่ะ
หมดแล้วค่ะมีแค่นี้แล้วค่ะ ฝนมันตกเยอะมันไม่ค่อยออก
โอ้ยเอ็ดมันปูไหม
อ๋อค่ะเห็ดมะกรูดอันนี้เห็ดมะกรูดไปพัด
เอาไปพัดบ่
อันนี้แซ่บขนาดนี้
ไปพัด
ฮะ
ไปพัดเส้น
แซ่บด้วย
ใส่ผลพาใส่ยัง
หมกก็อร่อยนะ
นะ
หมกก็อร่อย
หมอกเพราะอะไรเหรอ
ใช่
ในตอนนี้
จาน
ใส่ผักอีตูติ
อ่าอันนี้ไปขอสวย
อ๋อโอ้
ๆจะไปใช้ต่างๆน่าจะอ่ะ
อ่าเอาให้ผมจักสามจานนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหายใจให้ผมกัน
จ้า ใส่อันละสามจานสามจาน
จ้าจ้าจ้า
ไม่หมกเหรอ
ไปหมก
ไม่
ไปหมกอร่อย
ไปหมก
อีตัววันเท่าเลย
จานเท่าไหร่นะ
จานละสามจานร้อย
สามจานร้อย
จานละร้อยบาท
โอ้
สามจานร้อย
สามถ้วยนั่นน่ะสามถ้วยห้ามเลย
เอาเอาร้อยหนึ่งแสนให้มันครบทุกอย่าง
ชุด ชุดแรกใส่แก้
ให้มันครบเซตเอา
จานละร้อยนะ
ใช่โอ้มันสิรู้ของเพิ่นนี่นี่
เออ
เป็นหมดไปเถอะ
ฮะ
มันสิรู้ของเพิ่นนี่นี่
เพื่อ
ถือถือท้ายรูป
รู้รู้นะรู้นะ
เจ้าเฮ็ดละโงก
อันนี้ถ้าเหมาหมดนี้จานละสี่สิบได้ไหมเนี่ย เอาเลยบอกบอก
ว่ายังจะเมาอีกอยู่
นะ
มันยังมาเวียนอยู่
ไม่จะเอาเดี๋ยวนี้เลย ถ้าเอาได้มันจะได้เอา
สามร้อยห้าสิบประกันหมดนี่
นี่นี่ก็ซื้อแล้วแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เดินทางต่อนะครับ อ่าเราจะดูเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับเห็นหยังทางทางอะไรจอด ให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับผม ไปสู่ต่อครับ ก็อีกแล้วพี่น้อง อันนี้อีกร้านหนึ่งครับ มาบ่ไก่กันนะครับโอ้ยเห็ดไทย สวยสวยสวย
โลเท่าไหร่
โลสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบนั่นจ้าอีก
โล โลโลเท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบ
โอ้
ข้างเม็ดโมหัว
อืม ปลาคอเราล่าง สวยมาก
ที่ร้านขายแบบ
ไปเก็บตอนไหนครับตอนเช้าเหรอครับ โอ้
แล้วไปเก็บในไปรับเขามา
อ๋อรับเขา
เราก็ไปเก็บตอนเช้าเราไปรับประมาณสองโมงสามโมงอะ
เออเราไปรับเขามา โอ้ สุดยอดครับ งามหลาย
สองร้อยห้าสิบโลนึงแต่ว่าอันนี้มันโลสองขีดเออ
เป็นโลป่ะนะ เป็นโลป่ะ โลจักบาท
สองร้อยห้าสิบแต่ว่ามันมันจะเป็นโลแล้วแต่ว่าโลเท่าไหร่เราจะคิดเอา
โอ้หลายหลายพี่น้อง
โลจักบาทก็ไม่
งานเบิดเอารถ ตามริมทางนะครับ เป็นจังหวัดตากครับผม ฮะ อยากได้หมวกบ่ ได้งอบ
เอองอกงอกแม่ไป
ครับพี่น้องครับตอนนี้เราก็มาฮอดตลาดมูเซอร์นะครับ ก็สิเป็นของขาย หาของเผาของพื้นบ้านเพิ่น นะครับเป็นผักนางอ่างยาเป็นกล้วย เป็นผลไม้ เออ มีหอดหมูปลาแท้นะครับ หลายอย่างหลายแนวพี่น้องครับ บุ้ยหน่อไม้แม่ ป๊าดหน่อไม้แม่เพื่อน โอ้หน่อใหญ่เลย อันนี้มันหน่ออะไรครับหน่อไม้อะไร
หน่อไม้ไผ่ตรงจ้า
ไม้ตรง
จ้า
โอ้ หน่อไม้ตรง เออไผ่ตรง ไผ่ตรงมันคืองอพะนะ
เอาไม่หกมันเด
เออคนว่าไผ่ตรงไม้หก
นี่ไงนี่ไงไอ้เขาเรียกอะไรนะ
ไม่รู้หรอ
จ้าได้แล้ว
โทษครับ
เหมือนปอยฝ้ายเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่นบอกโอ้
สวัสดีจ้าครับเอามาแตาใส
ยเนาะ รู้ว่าคุ้นๆหนูก็เลยมาแต่ใส
เอาคนบ้านเฮาติ
อันมารับลูกสาวไปฉีดวัคซีนซีโนฟาร์มอัน้
โอ สีระบอกครับ
อยู่ลำปางบ้านในฉีดค่ะ เพราะว่าอัน
อ๋ออยู่ลำปาง
เขาอยู่ลำปางทั้งแม่อยู่กรุงเทพ
แต่ว่า เป็นคนอีสานเฮาบ่
แม่นค่ะ
อ๋อ มันมาอยู่พี่เนาะ
เขาเป็นอันคือเป็น คือผู้สูงคือเป็นคนตัวเตี้ย
เตี้ยอ้วนแล้วเลยเตี้ยจ้า ได้ฉีดระบอวัคซีน
บ่ค่ะนี่กำลังสิไปฉีด
โอ้ครับครับเอาโชคดีเด้อ
ซื้อซีโนฟาร์ม
เออ ไปใส่มาใส่ก็ยากยุคนี่
ใส่มาใส่กันยากเนาะ
นี่บัวหิมะนี่แม่แซ่บ
บ่มากบ่
อืม
เออน้ำมัน
ลองเบิ่งบัวหิมะ
กินน้ำมันจังเขาจังสิว่าเป็น
ป๊าดอะโวคาโด เดี๋ยวไปซื้อ
มาจะใส่เนี่ยคุณปล่อยฝ่ายมาจะใส่
ทางเขื่อนภูมิพลนี่แหละครับ บ้านน้องเพิ่นบ้านมือคีย์บอร์ด
กะเหลี่ยจ้าตัวละร้อยจ้า
พากันมาหาเห็ดมาทำบ่ได้ โอ้ยพี่น้องบ่ได้ สาลี่น้ำผึ้ง
โลห้าสิบ เอาไหมลูก เอาไหมเอาไหมเนี่ย
ขาว
มึงจะเอาลูกพีชเหรอ
ลูกพีชพริก ลูกท้อ
ลูกพ่อว่าเอาดอกเดี๋ยวมันสิท่อแต่ตอนนี้ก็ท่อแล้ว
เฮ้ยลูกท้อมันจีท้อแล้วเนาะแม่เนาะ
ตอนนี้ก็ท่อแล้วก็จังหวะ
อาด
หมูป่าก็มีนะไอ้จ๋าโลละร้อยเดียวจ้า
เอ้ยหมูป่าก็มีนะอ้ายจ๋า เฮ้ยค่ะ
โอ้ยเลดี้บาจับไม่สนใจกับคาเฟ่ลาใช่ไหม
โอ้ โอ้ แฟนครับตัวนี้เลดี้บันฉ่ำ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเจ
เออโอ้แฟนคลับ แฟนคลับ เลดี้บานฉ่ำเพิ่นติดตามมาสั่น
เอาครึ่งโล ได้นะคะ ได้ลูกเดียว
น้องแอด ลูกพีกมันยังไงรสชาติเนี่ยลูกพีกเป็นยังไง
เนี่ยประมาณโลหนึ่งขีดอะพี่สาว
ลูกเพราะว่าเนื้อมันแน่นโอนได้ไหมคะ
รสชาติเป็นยังไงเนาะนี่เนาะ
ชิมได้ค่ะ พี่เลือกใส่
โลละแปดสิบ
ครึ่งโลค่ะเอา สามโลสองร้อยใช่ไหม เอาลูกนี้ไหม
โอ้ครึ่งโล
ครึ่งโลลูกเดียว
<laughs> ลูกเดียวแปดสิบบาท เอดี้บันฉ่ำเดี๋ยวนะที่ชิมกัน
พันบูเจ็ด
โอ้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 
โอ้ยลืมนะคะ
มึงลึงมึงลึง
อืม
โอ้ อันนี้บัคคาเนียค่ะ
ยัง เออเอาน้ำน่องกันละ อืมแปดสิบบาทหน่วยละแปดสิบ
อะโวคาโดก็ชิมได้นะคะพี่
ไปกินบักตะกบอยู่บ้าน
เนี่ยน้องวายชอบซื้ออ่ะน้องวายชอบกินอ่ะ
หืม เหรอ
เนี่ย
เอานั่ง มันเป็นยังไง โลละเท่าไหร่คะ
กิโลเจ็ดสิบสามโลสองร้อยค่ะ
เดี๋ยว
เอาให้พี่ผสมสองร้อย
อืมเอาแบบเนี้ย แบบนี้มีไหม
เนี่ย จะเอาแบบสุกหรือว่ายังไม่สุกคะ
เอาแบบสุกค่ะ
ได้เลยค่ะ ไอ้บัคคะเนี่ยเนื้อมันเป็นยังไง เนื้อจะออกเป็นสีไข่ ไข่กว่า
อ่า
ใช่ใช่ คล้ายๆกัน อันนี้คือบัคคะเนี่ย อันนี้คือบูธ ใช่ เนื้อจะคล้ายกันพี่
คุณแม่ดอกหญ้าเคยเคยดูใช่ไหมครับ
เคยดูค่ะ
โอ้แฟนคลับ
พ่อดูด้วย
แฟนคลับละครช่องวัน
ช่อวัน
ช่องวันนะครับ
วัน
ฝากด้วยนะครับ เรื่องใหม่แล้วเดี๋ยวกำลังกำลังเปิดกล้อง
那这我还没อร่อย อร่อยอุ้งเกลือเราเจ
อืม อันมันมันเมื่อกี้เนี่ยโลละโลละห้าสิบ
โลละเจ็ดสิบ
<laughs> เจ็ดสิบ
สามโลสองร้อย
อ่า
แบบไม่สุกก็ได้เอาแบบสุกเนาะ
เอาสามโลแล้วแล้ว
ถ้าพี่แบบเอาแบบสุกไปถ้ากลัวกินไม่ทันนี่ก็พี่ไปแช่เย็นไว้
มันกินทันไหมล่ะน้องแอดมันกินทันไหม กี่วันล่ะสุก
อันนี้เหรอประมาณเต็มที่สามวันสุกแน่นอน
จ้ะ โอเคโอเคเอายังไม่สุก
ยังไม่
เดี๋ยวเอาเอาสุกเอาสักแบ่ง
สองลูกเนาะ
สักสองลูกโอเค
ได้
แยกให้พี่นะ
ได้ได้
พี่ดูไม่ออก
มันนิ่ม
เหรอ
ถ้าสุกนี่มันจะนิ่ม ถ้าแข็งนี่คือยังไม่สุก
<laughs> เหมือน <laughs> ก็เหมือนอ่ะพืชผลไม้ทั่วไปอะเนาะ
ใช่
อ๋อ
ค่ะ ถ้าเป็นแม่เป็นตัว
เอาให้พี่หน่อยอ่ะ สวยๆเอาสวยๆเหมือนแม่ค้าเด้อ
นี่สวยมากเลย
เอออุ้ยสวยเหมือนแม่ค้า
น้อยนะจ๊ะไปแล้วนะคะ
อ่า
ค่ะ อาซื้ออยู่ กินปีนี้มาใหม่ดิ
เออ
เอเม
เอาอะโวคาโดเห็นไหม เดี๋ยวจังสิเอา
กาแฟนักแสดงเจ
เออ
ขนาดผู้สาวผู้สาวมองผู้สาวแมวก็ยังหูจัก
เออมันเบิ่งละครว่าซั่นแม่อ่า
แม่สิร้องเพลงให้เพิ่นฟังจักสองเพลงเด้อ
ขอบคุณค่ะ
แม่ค่ะแถมมา
โอ้แม่ค้าที่ผมงามแม่
แถมแล้วจ้า
แถมแล้วบ่
แถมแล้วจ้า
อันไหนสุกไม่สุกบีบดูบ่
อ่านี่นี่นี่คือสุกแล้ว
<laughs> อ่าโอ้ อะไรเนี่ย ปะโทปะโทปะโทสวัสดีค่ะ แฟนคลับละครแฟนคลับคุณแม่ดอกหญ้าค่ะ เออ ร้องเพลงอะไรคะ นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะสวัสดีครับ <laughs> อ่าเออโอ้ ย่างเพียนกำลัง
เอาไหม
เอาค่ะ เอ่อโลละห้าสิบป่ะโล
โลละห้าสิบบาท
โลละห้าสิบ เอาเบิร์ดนี่
อีกสิบบาทแป๊บนึงนะคะ
เออเอาของนายเอาสามร้อยบาท เอางามๆหน่อยเพียน
ภาพเนี่ยอร่อยมากเลย
เออ
ภาพเกาหลีเนาะ
ข้าวเกาหลีนอก
ชิมได้
ทำไมมันกลม
อันนี้ไม่ฝาดนะ
อ๋อแซ่บภาษา
อร่อย
แซ่บแซ่บ
อ๋อ อะไรเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้เอาไปให้คุณนายใช่ไหม
เจ้า อู้นึกว่ามันสำปะหลังใหญ่ยัง
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะนี่ <laughs> เขาบอกเขาเจ้าเขาบอกภาษาหักเนาะ
ชิมดูสิ
ครับเนาะ
ชิมนะชิมแล้วต้องซื้อน้องนะ
ชิมนะ อืม
ไม่ซื้อไม่ว่ากันค่ะ
มันคือไม่ว่ากันน้องสาว
นี่นี่นี่
อันนี้ก็ซื้อ บาคาโดให้แล้ว อืม
มีรสบาร์บีคิวซอสงากระเทียมพริกไทยติดมันไร้มัน
อืมได้ครับ
เอาเครื่องนี้หกกิโลแล้วเนี่ย
หกโลมองเอา
ห้าโลสองร้อยห้าสิบบาท เอาบ่หรือเอาสามร้อย
สามเลย
เอาสามร้อยนะ
เอาไว้กินนาน
อ้าวงั้นกินนานๆแล้วเลือกเลยลูกเลือกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวข้างล่างใหญ่ๆ
เอาไว้กินนาน
เออเออเอาที่
นั่นแหละว่ากินนั้น
ๆเออมันเอาไว้กินนานได้ไหม
นาน
ไม่ต้องแช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ต้องให้โดนน้ำ
ไม่ต้องล้าง
ไม่ต้อง
ให้เขามีดินติดอย่างนี้เลย แล้วก็ต้องไม่มัดใช่ไหม ต้องปล่อยไว้ตากอากาศนี่เหรอ
ได้จังรู้พี่เตียนได้จังรู้น่าได้สิบโล
โอ้ย ปานนั่นอะ
ว่าเอาจังไรว่าเธอ
เขาเรียกว่ามันหิมพานต์นะ
เลยอ้าวแถมด้วยนี่น้องก็แถมให้หัวเบ้อเริ่มเลยโอ้แถมให้หัวเบ้อเริ่มเลย
โอ้น้องแถม ขอบคุณมากครับ นะครับ เอาละครับแฟนครับครับผมถ้าพี่น้องมาแถวนี้ก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้านอะไรคะ
ร้านน้องเพนค่ะ
ร้านน้องเพน
ร้านร้านน้องเพน โอ้น้องเพนใจดีแถมด้วยอันนั้นน้องอะไรอ่ะ
อันนั้นน้องใหม่ค่ะ
น้องใหม่
น้องใหม่โอ้ไม่เก่าเลยใหม่ตลอด
ถุงนี้ไม่แถมเหรอถุงนี้ไม่แถมให้พี่เหรอ
ใช่ไหมบอกว่าใช่
จ้า แฟนครับ
ขอบคุณค่ะอันนี้ของพี่เขาสามร้อยโอเค
แฟนละคร โชคดีครับขอบคุณมากครับ
ไปคิว
ไปเพื่อนบ้านนี้ ไปเด้อพี่น้องเด้อบ้านนี้เด้อกลับกันนะครับ ฝากละครด้วยนะครับ จ้า เขื่อนภูมิพล เพื่อน เอาละครับพี่น้องนะครับสำหรับเอ่อคลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบว่าแวะซื้อเห็ดข้างทางแวะตลาดมูเซอร์นะครับ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกันอ่ะขอบคุณครับพี่น้องครับอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปว่า เอ่อเฮาสิไปพ้ออิหยังเคินว่าพ้อหยังกับทายเนาะพี่น้องเนาะ นะครับมีสาระเนี่ยบ่มีสาระนำปะปนกันไปนะครับ อ่าขอบคุณหลายๆครับ
โอเคมาก็ถอนเหรอ